วันนี้มา
ขอเสียงคนนะครับ
ลำโพงข้างซ้ายยังว่างนะครับลำโพงข้างซ้ายยังว่างนะครับวันนี้เต็มที่เลยนะครับ ขออีกรอบนึงเอาสาวแหล่อยู่ไหนสาวแหล่
สาวแหล่อยู่ไหนเนาะ
นะครับ ก็เดี๋ยวขอเชิญแนะนำตัวนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวแล้วก็เพลงครับ
ครับผม คำผายวันหลังครับจากหน่วยงานครับ สโลแกนครับ ความวิบัติ จะปรากฏกายความชิบหายจะมาเยี่ยมเยียนถ้าหากเพื่อนๆยังหลงไหลในยาเสพติดนะครับขอบคุณครับ หน้าเวทีได้นะครับหน้าเวที ได้มาพบคนงามชื่อสาวแล้วสาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญขอเป็นสีอายขอฝากทางน้องฝากไว้ดีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อายนี้จากนา มาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใสยานแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือตีวายากจน คนบ่ มี ต้องไปขอแต่งอาดอกแพงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีที่ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอเสียงสาวแล้วนะครับขอเสียงแน่ ขอบคุณครั ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาวานได้พบน้องคืนนั้น สำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี อายขอฝากหักน้องฝากไม่มีตีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใส ยานแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือตีวายยากจน คนบ่มี เงินทองไปขอแต่งกระดังแปลงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับความสนุกก็คงมีแค่นี้แหละครับวันนี้ครับสำหรับผม
แม่เป็นไงบ้างครับสนุกสนานดูกรรมการมีความสุขกันทุกคนนะครับกรรมการ แหมรอยยิ้มเต็มอิ่มเอิบไปหน้านะครับสนุกสนานเต็มที่นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับวันนี้นะครับพูดความรู้สึกในใจช่างเทคนิคครับอย่าแป๊บนึงนะช่างเทคนิคดูลำโพงข้างซ้ายนะครับเหมือนเสียงจะเป็นเพี้ยนนะครับวันนี้นะ ลำโพงไม่ดีนะครับเพราะช่างเทคนิคนะครับ อ่ะพูดความในใจกับเป็นไงก่อนใจเย็นๆเป็นไปไหน นะครับ
ขาสั่นแล้ว
โอ้สั่นนะครับเรียกเจบูแลนได้เลยนะครับตอนนี้นะกรรมการนะฮะ อ่ะเป็นไงบ้างครับเพลงนี้มอบจากใจเป็นพิเศษเลยให้ใครไหมครับวันนี้
ครับให้กรรมการนะครับเพื่อจะได้รางวัลที่หนึ่งครับ
อ๋อ นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณคำผายวันหลังนะครับ